เล่น
นับตังสวัสดีหน่อยลูก ผมชื่อนับตังครับผม
หน้าก็จริงนะครับแต่มันหายไปเลย
ป๊าป๊าไปซื้อมะพร้าวครับ ผมกระโดดขึ้นรถป๊าป๊ามาเลยครับ ที่แน่ๆทุกคน นี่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 อาการไม่พอใจสองวันแล้วค่ะทุกคนโวยวาย
ก่อนเลยครับ
สีนวลให้น้องอยู่ด้วยนะลูก
จิ้มได้แล้ว
เนาะ
พลิกขาบอลไม่จะเอาจิ้ม
ให้น้องอยู่ด้วยลูก ลายเดียวกันแต่อันนู้นเขาจะเข้มกว่านะคะทุกคนอันนู้นเขาจะเข้มกว่า และที่สำคัญเขาจะอยู่ชั้นสองนะคะทุกคนเขาจะไม่ลงมาข้างล่างเลย โอ้ยมีถอนหายใจด้วย
ทิ้งครับ โดนบีบหนักแล้วก็เป็นเส้นครับสองนี่เอาบวกวันนี้พลิกกัน ปกตินี่จะชอบโชว์แบบอีก วันนี้เล่น
ไม่พอใจเหรอลูก หืมโกรธเหรอ โกรธป้าเหรอ นี่นี่ทุกคนได้ยินเสียงคำรามไหมคะพอพูดถึง นำโชคโกรธป้าเหรอลูก โกรธมากไหม โกรธมากไหมมาก หืมไหนบอกสิบอก เอฟ ซี สิ ให้น้องอยู่ด้วยนะ โอ้ไม่พอใจทุกคนดู ดูความร้ายของนาง นี่ดูนะคะดูดูดู นี่ดูเลยค่ะทุกคนไม่พอใจฟุดฟิตฟุดฟิตนี่นี่นี่ ให้น้องอยู่ด้วยนะลูกนะ นะน้องไม่รู้จะไปอยู่กับใครเนาะ เนาะ แบ่งปันกันนะลูกเนาะ ห้องนู้นให้หนูอยู่กันสองตัวเลยนะ นะ อ้ายนะ นำโชคนะ ให้น้องอยู่ด้วยนะคะ ได้ไหม ได้ไม่ได้ ดูหาง ทุกคนดูนะคะ ผมชื่อมีตังครับ ดูลายเขานะคะทุกคนดูลายเขา เดี๋ยวดิไปไหนไปไหน